คุณคิดอย่างไรหากภายในเวลาเพียงทศวรรษกว่าๆเรามีรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้ 1,000 ไมล์ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว นั่นคือสิ่งที่อาจกลายเป็นจริงได้ในเร็วๆนี้ เนื่องจากแบตเตอรี่ชนิดใหม่ๆ ยังคงพิสูจน์ประสิทธิภาพอันน่าทึ่งในโลกแห่งความเป็นจริง ท่ามกลางการแข่งขันกันอย่างดุเดือดของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก การปฏิวัติที่เงียบงัน แต่ทรงพลังกำลังเกิดขึ้นภายใต้ฝากระโปรงรถ เทคโนโลยีแบตเตอรี่มากมายกำลังถูกวิจัย และพัฒนาทั่วโลกบางเทคโนโลยีอาจประสบความสำเร็จ บางเทคโนโลยีอาจไม่สำเร็จแต่สิ่งหนึ่ง ที่แน่นอนคือการปฏิวัติพลังงานจะไม่มีวันสิ้นสุด และพอคุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า และข้อจำกัดของมันแล้ว คุณก็อาจจะมั่นใจมากเกินไป CATL ผู้ผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำของโลก ได้ส่งสารอันกล้าหาญไปยังยุโรปทั้งหมด และบางทีอาจรวมถึงทั่วโลกด้วยว่า อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ และแบตเตอรี่ประเภทนี้อาจมาถึง Tesla ในไม่ช้า เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าไปอย่างสิ้นเชิง อย่างที่เราทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้าได้พัฒนาขึ้นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จากระยะเฉลี่ยที่ต่ำกว่า 200 ไมล์ตอนนี้สามารถวิ่งได้เกือบ 400 ไมล์แล้ว เวลาในการชาร์จลดลงจากหลายชั่วโมงเหลือเพียง 45 หรือแม้กระทั่ง 30 นาที พร้อมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมายที่ผสานรวมเข้าด้วยกัน แต่เห็นได้ชัดว่านั่นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าแซงหน้ารถยนต์ไอซ์หรือแม้แต่แทนที่เครื่องยนต์สันดาปภายในได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยความพยายามที่จะผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าให้ก้าวไกลขึ้น CATL ได้เปิดตัวแบตเตอรี่ Sing Pro เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญ ที่สามารถพลิกโฉมวงการยานยนต์ไฟฟ้าได้เมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติ ด้านประสิทธิภาพที่แบตเตอรี่มอบให้ CATL ระบุว่าแบตเตอรี่ Sing Pro มีเป้าหมายเพื่อขจัดอุปสรรคด้านอายุการใช้งานแบตเตอรี่ข้อจำกัด ด้านระยะทางและช่องว่างในโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จ โดยพื้นฐานแล้วแบตเตอรี่ชนิดนี้เป็นแบตเตอรี่ LFP ราคาประหยัดมาก และ CATL ได้เปิดตัวแบตเตอรี่นี้ใน 2 รุ่นที่แตกต่างกันได้แก่ แบตเตอรี่อายุการใช้งานยาวนานพิเศษ และระยะทางไกล และแบตเตอรี่ชาร์จเร็วพิเศษ เพื่อความเรียบง่ายเราเรียกแบตเตอรี่ทั้งสองรุ่นนี้ว่า Sing 1 และ Sing 2 CATL ได้ใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าที่ครอบคลุมทั้งด้านเคมีโครงสร้าง เชิงกลระบบ และการควบคุมในแบตเตอรี่รุ่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบตเตอรี่ Sing เวอร์ชัน1 มีรายงานว่าสามารถขับขี่ได้ไกลถึง 472 ไมล์ หรือเทียบเท่า 758 กิโลเมตร และมีอายุการใช้งานยาวนานถึง 12 ปีหรือ 1 ล้านกิโลเมตร นี่เป็นแบตเตอรี่ LFP รุ่นแรกของโลกที่ทำระยะได้สูงเป็นประวัติการณ์ เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีว่า LFP มีความหนาแน่นของพลังงานที่จำกัด เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่อื่นๆ ที่อุดมด้วยนิกเกิลและโคบอลต์อย่างไรก็ตามแบตเตอรี่ LFP มีข้อได้เปรียบในด้านความทนทานประสิทธิภาพในการชาร์จและราคา เดิมที่แบตเตอรี่ LFP เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นในสหรัฐอเมริกาแต่ข้อจำกัดในช่วงแรกทำให้ชาวอเมริกันละทิ้งเทคโนโลยีนี้ไป โดยมองว่าเทคโนโลยีนี้ไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนในทางกลับกันจีน ได้นำเซลล์ LFP มาใช้วิจัยปรับปรุง และแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ จนในที่สุดก็สามารถปลดล็อกจุดเปลี่ยนใหม่ ได้กลับมาที่แบตเตอรี่ Sing 1 ทาง CATL ระบุว่าแบตเตอรี่นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี NP3 0 ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง ซึ่งเราจะอธิบายเพิ่มเติมในภายหลัง แบตเตอรี่นี้มีความหนาแน่นพลังงานสูงกว่า 200 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ทำให้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ไอรอน ฟอสเฟต ที่มีความหนาแน่นสูงที่สุดในโลก ด้วยความจุ 122 กิโลวัตต์ชั่วโมงทำให้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 472 ไมล์ตามมาตรฐาน WLTP สิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจยิ่งกว่านั้น คือคำกล่าวอ้างของ CT ที่ว่าแบตเตอรี่สูญเสียความจุเพียง 9 หลังจากวิ่งไปแล้ว 124,000 ไมล์และยังคงรักษาความจุไว้ได้ 70 หลังจากวิ่งไปแล้ว 621,000 ไมล์ หรือ 1 ล้านกิโลเมตร และผ่านรอบการชาร์จประมาณ 10,000 รอบ นอกเหนือจากความหนาแน่นของพลังงานแล้วแบตเตอรี่ Sing 1ยังมีกระแสไฟฟ้าสูงกว่าแบตเตอรี่ LFP โดยเฉลี่ย ซึ่งโดยทั่วไปจะมีอายุการใช้งานเพียงประมาณ 5,000 รอบเท่านั้นสิ่งนี้มีผลกระทบสำคัญในทางปฏิบัติต่อผู้ใช้งาน เนื่องจากภาระค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไปในภาคธุรกิจ ตั้งแต่รถแท็กซี่ และรถโดยสารไฟฟ้าไปจนถึงรถบรรทุกระยะไกล อายุการใช้งานที่ยาวนานประกอบกับความจุ 122 กิโลวัตต์ชั่วโมง และระยะการทำงานตามมาตรฐาน WLTP เกือบ 500 ไมล์จะช่วยปรับต้นทุนการดำเนินงานให้เหมาะสมปรับปรุง ประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ในตลาดที่รถยนต์ไฟฟ้ากระแสหลักส่วนใหญ่ยังคงใช้แบตเตอรี่ขนาด 60-80 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่มีระยะวิ่ง 250-300 ไมล์ คงไม่เป็นการเกินจริงที่จะกล่าวว่าแบตเตอรี่นี้มีศักยภาพที่จะพลิกโฉมวงการนำไปสู่ยุคใหม่ของแบตเตอรี่ที่ไม่เพียงแต่ทนทานและปลอดภัย แต่ยังตอบโจทย์ความกังวลหลักของผู้บริโภคอย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องอายุการใช้งานและประสิทธิภาพ ในระยะยาวคุณอาจคิดว่าแบตเตอรี่ขนาด 122 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้เพียง 472 ไมล์นั้นไม่ใช่เรื่องแปลก และเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่อื่นๆ แล้วถือว่าไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าแบตเตอรี่ชิงซิงโปรมีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่แค่บนกระดาษ ต่างจากแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ถึง 1,000 ไมล์ที่เราได้ยินมาและที่สำคัญกว่านั้น นี่คือเรื่องโกหก พวกเขาไม่เคยประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่แล้ววางขาย พวกเขาตั้งใจที่จะขยายธุรกิจสู่เชิงพาณิชย์อย่างจริงจัง นั่นคือเหตุผลที่พวกเขากลายเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำของโลกสำหรับแบตเตอรี่ชิงซิงโปร 2 เวอร์ชันนี้ไม่ได้เน้นเรื่องอายุการใช้งานหรือความหนาแน่นของพลังงาน ให้ความสำคัญกับการชาร์จแบบเร็วพิเศษ ให้ระยะทางวิ่งได้ 297 ไมล์ภายในเวลาเพียง 10 นาทีหรือคิดเป็นความเร็ว 0.8 กิโลเมตรต่อวินาทีแคทได้ทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าที่ติดตั้งแบตเตอรี่ชนิดนี้ และผลการทดสอบจริงแสดงให้เห็นว่ารถยนต์ยังคงประสิทธิภาพการชาร์จที่เชื่อถือได้แม้ในสภาพอากาศหนาวเย็น โดยสามารถวิ่งได้ 255 ไมล์ภายใน 20 นาทีที่อุณหภูมิติดลบ 20 องศาเซลเซียส สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีใหม่นี้ไม่เพียงแต่รวดเร็วเท่านั้นแต่ยังเชื่อถือได้ในสภาพแวดล้อมอุณหภูมิต่ำ ซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญประการหนึ่งของแบตเตอรี่หลายรุ่นในปัจจุบันจากมุมมองการใช้งาน ข้อได้เปรียบของการชาร์จเร็วพิเศษ อาจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าไปอย่างสิ้นเชิงผู้ขับขี่จะไม่ต้องกังวลกับการเดินทางไกลอีกต่อไป สถานีชาร์จเร็วจะกลายเป็นสถานีบริการน้ำมันอิเล็กทรอนิกส์อย่างแท้จริง และรถยนต์ไฟฟ้าสามารถตอบสนองความต้องการทั้งการขับขี่ในเมืองที่มีความเข้มข้นสูง และการเดินทางระยะไกลได้ ด้วยชิงซิงโปร 2 ค่ายรถปศุสัตว์ตั้งเป้าที่จะขจัดความกังวลเรื่องเวลาในการชาร์จ ซึ่งยังคงเป็นข้อกังวลอันดับต้นๆของผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าที่มีศักยภาพ นอกจากแบตเตอรี่ชิงซิงโปร 2 รุ่นแล้ว ยังมีแบตเตอรี่สำหรับปศุสัตว์อีกรุ่นที่ผู้ผลิตรถยนต์ให้ความสนใจอย่างมากคือแบตเตอรี่โซเดียมไอออน ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่จะพลิกโฉมอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมกักเก็บพลังงานทั่วโลก ไม่เพียงแต่แก้ไขข้อจำกัดของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเท่านั้น แต่ยังเปิดศักราชใหม่ของพลังงานที่ราคาถูกกว่าทนทานกว่า และยืดหยุ่นกว่าอีกด้วย แม้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจะยังคงครองตลาดอยู่ในปัจจุบัน แต่ลิเธียมเองกลับเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด มีราคาผันผวนสูง และการสกัดที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ในทางตรงกันข้ามโซเดียม ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนกลับมีปริมาณมากกว่ามาก พบได้เกือบทุกที่บนโลก และมีต้นทุนการขุดและกลั่นที่ถูกกว่าผลที่ตามมาคือ การมาถึงของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนจากปศุสัตว์สร้างความกังวลให้กับคู่แข่งในอุตสาหกรรม แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้บริโภค และผู้กำหนดนโยบายที่มุ่งมั่นสู่อนาคตพลังงาน ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ประเด็นสำคัญประการแรกคือราคาแคทระบุว่าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนมีราคาเพียงครึ่งเดียวของแบตเตอรี่ LFP ซึ่งถือเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมชนิดที่ถูกที่สุดอยู่แล้ว ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่เหล่านี้มีราคาถูกกว่าแบตเตอรี่สกิงซิงโปรที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้เสียอีก นอกจากราคาที่เอื้อมถึงแล้วแบตเตอรี่โซเดียมไอออนยังมีความหนาแน่นพลังงานสูงถึง 175 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ซึ่งสูงกว่าแบตเตอรี่เบลของบิทที่มีความหนาแน่นพลังงาน 160 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ซึ่งถือเป็นเกณฑ์มาตรฐานในกลุ่มแบตเตอรี่ LFP กล่าวอีกในหนึ่ง สมการที่ว่าราคาถูกกว่าแต่มีประสิทธิภาพมากกว่าได้คำตอบที่แท้จริงแล้วในที่สุดแบตเตอรี่โซเดียมไอออนยังสามารถทนต่ออุณหภูมิที่รุนแรงได้ ในระดับที่แบตเตอรี่เชิงพาณิชย์อื่นๆ ไม่สามารถทำได้ ที่อุณหภูมิต่ำถึง 40 องศาเซลเซียสแบตเตอรี่ยังคงรักษาความจุที่ใช้งานได้ 90 ในขณะที่อุณหภูมิสูงถึง 60 องศาเซลเซียสแบตเตอรี่ยังคงทำงานได้อย่างเสถียรวิธีนี้ช่วยแก้ไขข้อเสียเปรียบที่สำคัญที่สุด ประการหนึ่งของแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งโดยทั่วไปจะสูญเสียความจุ 30-40 ในสภาพอากาศหนาวเย็นจัดด้วยเหตุนี้ แบตเตอรี่โซเดียมไอออนจึงเปิดโอกาสสำหรับการใช้งานในภูมิภาคที่หลากหลายเช่น ยุโรปตอนเหนือฤดูหนาวที่รุนแรงของแคนาดารวม ถึงสภาพอากาศร้อน ในตะวันออกกลางและแอฟริกา ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทั้งอุตสาหกรรมต้องตะลึงคืออายุการใช้งานแคทเทอร์อ้างว่าแบตเตอรี่โซเดียมสามารถชาร์จได้สูงสุดถึง 10,000 รอบ โดยยังคงรักษาความจุเดิมไว้ได้มากกว่า 80 เมื่อแปลงเป็นระยะทางแล้ว จะเท่ากับ 3.6 ล้านไมล์ ซึ่งเป็นระดับที่แบตเตอรี่ไม่เคยทำได้มาก่อนในประวัติศาสตร์ ซึ่งหมายความว่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่อาจยาวนานกว่าอายุการใช้งานของตัวรถยนต์มาก เมื่อรถยนต์หมดอายุการใช้งาน แบตเตอรี่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อกักเก็บพลังงานได้นานหลายทศวรรษไม่ว่าจะเป็นครัวเรือน ห้างสรรพสินค้าโรงงานหรือแม้แต่สนามบิน นอกจากความทนทานแล้วแบตเตอรี่โซเดียมไอออนยังตอบสนองความต้องการการชาร์จเร็วที่เพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆ ด้วยอัตราการชาร์จ 5C ทำให้สามารถจ่ายพลังงานได้ 400-500 กิโลวัตต์หมายความว่าใช้เวลาเพียง 10-15 นาที ในการชาร์จจาก 10-80 อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือ แบตเตอรี่โซเดียมยังคงรักษาประสิทธิภาพการทำงานที่สูงแม้ความจุจะลดลงเหลือ 20 ซึ่งแตกต่างจากแบตเตอรี่ลิเธียมที่มักสูญเสียพลังงานอย่างมากเมื่อชาร์จในระดับต่ำ ซึ่งช่วยให้ EVs สามารถรักษาประสิทธิภาพโดยรวมที่แข็งแกร่งและเสถียรยิ่งขึ้น ปัจจุบันปศุสัตว์ได้เริ่มนำแบตเตอรี่โซเดียมไอออนมาใช้ในบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว คล้ายกับโมเดลของ NIO ภายในเดือนที่ผ่านมาปศุสัตว์ได้เปิดสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่มากกว่า 100 แห่ง ด้วยเทคโนโลยีนี้ผู้ใช้ใช้เวลาเพียง 3-4 นาที ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่โซเดียมแทนที่จะต้องรอชาร์จใหม่ ในบริบทของกระแสการเช่าแบตเตอรี่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศจีน ลูกค้าอาจไม่ได้ให้ความสำคัญกับอายุการใช้งานแบตเตอรี่ 1 ล้านกิโลเมตรมากนัก แต่แน่นอนว่าพวกเขาจะให้ความสำคัญกับการชาร์จที่รวดเร็ว ประสิทธิภาพการทำงานที่เสถียร และต้นทุนที่ต่ำผลกระทบของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนนั้นยิ่งใหญ่ เกินกว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำอายุการใช้งานที่ยาวนาน และประสิทธิภาพการทำงานที่เสถียร แบตเตอรี่โซเดียมจึงมีแนวโน้มที่จะลดต้นทุนการกักเก็บพลังงานหมุนเวียนได้อย่างมาก ซึ่งเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน เมื่อพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมสามารถกักเก็บได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีต้นทุนต่ำความต้องการถ่านหินน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติจะลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งหมายความว่าอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งครองตลาดมานานหลายศตวรรษจะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรง เมื่อมองภาพรวมแบตเตอรี่โซเดียมไอออนอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้า EV มีราคาถูกกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินภายใน 5 ปีข้างหน้า เมื่อราคารถยนต์ไฟฟ้าลดลงการเปลี่ยนจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจะเร็วขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในด้านการขนส่ง อุตสาหกรรมและแม้แต่นโยบายพลังงานระดับชาติซีเทียแตกต่างจากผู้ผลิตรถยนต์ หรือบริษัทแบตเตอรี่หลายรายที่มักจะให้คำมั่นสัญญาเกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต โดยไม่นำออกมาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ เป็นเวลาหลายปีซีเทียขึ้นชื่อว่าพูดน้อยแต่ทำมาก พวกเขาได้พิสูจน์สิ่งนี้แล้ว ด้วยผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่ลิเธียมหลายรุ่น และตอนนี้ด้วยแบตเตอรี่โซเดียมไอออนด้วยเหตุนี้การเปิดตัวแบตเตอรี่โซเดียมของซีเทียจึงไม่ใช่แค่เพียงแนวคิดแต่กลายเป็นความจริงที่กำลังเกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่สร้างความกังวลให้กับคู่แข่ง ขณะเดียวกันก็เปิดอนาคตที่สดใสให้กับทั้งผู้บริโภคและโลกใบนี้กล่าวได้ว่าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของซีเทียถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ ด้วยข้อได้เปรียบด้านราคาที่ถูกกว่าทนทานกว่าชาร์จ เร็วกว่า และเสถียรกว่าแบตเตอรี่นี้จึงไม่เพียงแต่ช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นกระแสหลักอย่างแท้จริง แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างระบบพลังงานสะอาดและยั่งยืนอีกด้วย คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าแบตเตอรี่โซเดียมจะมาแทนที่แบตเตอรี่ลิเธียม หรือไม่แต่เป็นคำถามที่ว่าเมื่อไหร่ ด้วยความก้าวหน้าในการพัฒนาของซีเทียในปัจจุบันคำตอบน่าจะมาเร็วกว่าที่เราคาดไว้อย่างแน่นอน Tesla มุ่งมั่นที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นที่นิยมมาอย่างยาวนาน ด้วยรุ่นที่ประหยัดงบประมาณในราคาประมาณ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับคนทั่วไป อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญที่สุดในการสานฝัน ให้เป็นจริงคือต้นทุนแบตเตอรี่ ซึ่งคิดเป็น 30-40 ของราคารถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดหลายปีที่ผ่านมา Tesla และพันธมิตรอย่าง Panasonic LG และ CATL ได้พัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง LFP เพื่อลดต้นทุนอย่างไรก็ตาม ลิเธียมยังคงเป็นทรัพยากรที่หายากด้วยราคาที่ผันผวนสูง และต้นทุนการสกัดที่สูงขึ้น ทำให้ความฝันของรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดยิ่งยากลำบากมากขึ้น นี่คือจุดที่แบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ CATL กลายเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับ Tesla ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนอยู่ที่ต้นทุน ดังที่ได้กล่าวไปแล้วแบตเตอรี่โซเดียมไอออนสามารถผลิตได้ในราคาเพียงครึ่งหนึ่งของแบตเตอรี่ LFP นั่นหมายความว่าหาก Tesla ร่วมมือกับ CATL เพื่อติดตั้งแบตเตอรี่โซเดียมรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด 25,000 ดอลลาร์สหรัฐอาจกลายเป็นจริงได้อย่างง่ายดายและราคาอาจลดลงอีกในอนาคต หากมีการผลิตในปริมาณมากนอกจากต้นทุนแล้ว แบตเตอรี่โซเดียมยังมีคุณสมบัติหลายประการที่ทำให้เหมาะสำหรับรถยนต์ Tesla รุ่นกระแสหลัก ปัจจุบันแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ CATL ให้ความหนาแน่นพลังงาน 175 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ซึ่งสูงกว่าแบตเตอรี่เบลดของบิต ระยะการขับขี่นี้เพียงพอสำหรับรถขนาดกระทัดรัด หรือขนาดกลางระยะการขับขี่ประมาณ 250 ไมล์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีประการที่ 2 แบตเตอรี่โซเดียมทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพเป็นพิเศษ ภายใต้อุณหภูมิที่รุนแรง โดยยังคงรักษาความจุที่ใช้งานได้ 90 ที่อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส และทำงานได้อย่างน่าเชื่อถือที่อุณหภูมิมากกว่า 60 องศาเซลเซียส นี่เป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับรถยนต์ตลาดมวลชน ซึ่งต้องให้บริการลูกค้าในเขตภูมิอากาศที่หลากหลายทั่วโลก ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งคืออายุการใช้งานที่ยาวนาน CATL ระบุว่าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนสามารถชาร์จได้มากถึง 10,000 รอบหรือเทียบเท่าระยะทางมากกว่า 3.5 ล้านไมล์ ในขณะที่ยังคงรักษาความจุไว้ได้มากกว่า 80 สำหรับรถ EV ราคาประหยัดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานเป็นพิเศษ เช่นนี้ส่งผลให้ต้นทุนการดำเนินงานต่ำมากความน่าเชื่อถือที่สูงขึ้น และมูลค่าการขายต่อที่สูงขึ้นสำหรับลูกค้า Tesla เองก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ในด้านระบบนิเวศซอฟต์แวร์ที่แข็งแกร่ง และนโยบายการนำแบตเตอรี่กลับมาใช้ใหม่ ดังนั้นการนำเทคโนโลยีโซเดียมไอออนมาใช้จะยิ่งเสริมสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แน่นอนว่ายังคงมีความท้าทายอยู่บ้าง ปัจจุบันความหนาแน่นพลังงานของแบตเตอรี่โซเดียม ยังไม่เทียบเท่าแบตเตอรี่ลิเธียมระดับ high-end อย่าง NCM หรือเซลล์ 4,680 ซึ่งอาจหมายถึงระยะการขับขี่ที่จำกัดมากขึ้น จึงเหมาะกับรถยนต์ในเมืองหรือรถยนต์ระยะกลางมากกว่ารถยนต์ระยะไกลอย่างไรก็ตาม ในกลุ่มรถยนต์ราคาประหยัดที่ Tesla มุ่งเป้าไว้ลูกค้ามักไม่ต้องการระยะวิ่งเกิน 300 ไมล์ สิ่งเดียวที่สำคัญจริงๆ คือราคาที่เอื้อมถึงต้นทุน การดำเนินงานที่ต่ำ และความทนทานนั่นคือเหตุผลที่แบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ CATL อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ Tesla สามารถผลิตรถยนต์รุ่นที่ประหยัดงบประมาณได้มากขึ้น และอาจนำไปใช้ในรถยนต์รุ่นโมเดล 3 และโมเดล Y เพื่อลดต้นทุน หากเป็นเช่นนั้นไม่เพียงแต่ Tesla เท่านั้น แต่รวมถึงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด อาจก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาถูกกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมัน และพันธกิจของ Tesla ในการเร่งการพัฒนาระบบขนส่งด้วยไฟฟ้าก็จะกลายเป็นจริงได้เร็วขึ้นมาก CT อ้างว่าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของพวกเขาจะมีราคาเพียง 10 ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้น โอ้พระเจ้า ผลกระทบมหาศาลต่อรถยนต์ไฟฟ้าแม้จะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะถึงราคานี้ ลองนึกภาพดูสิอีกไม่กี่ปีรถยนต์ไฟฟ้าราคา 10,000 ดอลลาร์อาจกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เราไม่ได้บอกว่ารับประกันได้แต่ก็ไม่ได้ตัดทิ้งเช่นกันโลกเต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจ และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ก็ก้าวหน้าเร็วกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดเกือบลืมไปอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้ว CT ได้นำเทคโนโลยี NP3 ศูนย์ที่เป็นกรรมสิทธิ์มาใช้กับแบตเตอรี่ชิงซิงโปรซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของนวัตกรรมด้านความปลอดภัยแบบไม่แพร่กระจายตลอด 7 ปีที่ผ่านมา NP3 ศูนย์ช่วยให้แบตเตอรี่สามารถรักษาแรงดันไฟฟ้าสูงได้นานกว่า 1 ชั่วโมง หลังจากเกิดความร้อนสูงทำให้รถยังคงทำงานได้ ผู้ขับขี่จึงสามารถบังคับรถให้ปลอดภัย จากอันตรายได้อย่างมั่นใจ ปราศจากไฟไหม้หรือควันเชงซิงโปร รับประกันการจ่ายไฟอย่างต่อเนื่อง และเสถียรภาพของระบบในกรณีฉุกเฉิน ตอบสนองความต้องการด้านความปลอดภัย และการรับมือกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย การเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมกลายเป็นประเด็นสำคัญในบริบทปัจจุบัน เนื่องจากความต้องการพลังงานหมุนเวียนรถยนต์ไฟฟ้าและอุปกรณ์พกพายังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นตัวเลือกที่นิยมใช้มากที่สุดสำหรับการใช้งานเหล่านี้ แต่ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดข้อกังวลอย่างมากด้วยเหตุนี้การค้นหาทางเลือกอื่นแทนแบตเตอรี่ลิเธียม จึงไม่เพียงแต่เป็นความจำเป็นเร่งด่วน เท่านั้นแต่ยังเป็นกุญแจสำคัญสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยทำไมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมจึงมีความสำคัญ ปัจจุบันลิเธียมส่วนใหญ่ขุดได้จากภูมิภาคต่างๆ เช่น อเมริกาใต้ และออสเตรเลีย ทำให้ต้องพึ่งพาทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเหล่านี้อย่างมาก กระบวนการสกัดไม่เพียงแต่มีค่าใช้จ่ายสูง และก่อให้เกิดมลพิษแต่ยังทำให้คุณภาพของดินเสื่อมโทรมลงอีกด้วย แม้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมจะมีประสิทธิภาพสูงแต่การทำเหมืองอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว ด้วยการเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Tesla ความต้องการลิเธียมจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดแรงกดดันต่ออุปทานและผลักดันให้ราคาสูงขึ้น นอกจากความกังวลเรื่องทรัพยากรแล้ว แบตเตอรี่ลิเธียมยังมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่สำคัญอีกด้วยไฟไหม้และการระเบิดอาจเกิดขึ้นได้หากแบตเตอรี่เสียหายหรือชาร์จไม่ถูกต้อง แม้ว่า Tesla และผู้ผลิตรายอื่นๆ จะได้ปรับปรุงระบบป้องกันแบตเตอรี่แล้ว แต่ความปลอดภัยยังคงเป็นความท้าทายสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า แต่ทำไมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมจึงเป็นเรื่องยากหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมเปลี่ยนยากคือความหนาแน่นพลังงานที่สูงเป็นพิเศษ ซึ่งทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมกลายเป็นมาตรฐานทองคำมานานหลายทศวรรษ ซึ่งทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมสามารถกักเก็บพลังงานจำนวนมากไว้ในบรรจุภัณฑ์ขนาดเล็ก และน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับอุปกรณ์พกพาและรถยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีทางเลือกเช่นแบตเตอรี่โซเดียมไอออนหรือแบตเตอรี่โซลิดสเตทยังไม่มีประสิทธิภาพเทียบเท่า ทำให้การทดแทนแบตเตอรี่ลิเธียมกลายเป็นอุปสรรคสำคัญทางเทคโนโลยีแม้ว่าหลายบริษัทรวมถึง Tesla กำลังวิจัยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ทางเลือกเช่นแบตเตอรี่โซเดียมไอออนและแบตเตอรี่โซลิดสเตทแต่เทคโนโลยีเหล่านี้ยังคงเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ แบตเตอรี่โซเดียมไอออนมีราคาถูกกว่าแต่มีความหนาแน่นพลังงานค่อนข้างต่ำ ในขณะที่แบตเตอรี่โซลิดสเตทยังไม่สามารถขจัดการใช้ลิเธียมได้ทั้งหมด ในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ลิเธียมก็ได้รับการพัฒนาอย่างกว้างขวาง และมีโครงสร้างพื้นฐานที่มั่นคง การเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมจำเป็นต้องยกเครื่องสายการผลิตทั้งหมด ซึ่งไม่เพียงแต่มีค่าใช้จ่ายสูงแต่ยังใช้เวลานานอีกด้วย สิ่งนี้สร้างอุปสรรคสำคัญต่อการเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยีใหม่ คุณเชื่อหรือไม่ว่าแบตเตอรี่โซเดียมไอออนจะทำให้ EVs มีราคาถูกลงในระยะยาว คุณคิดว่าคุณสมบัติที่น่าประทับใจที่สุดของแบตเตอรี่เชนซิงโปรคืออะไรระหว่างอายุการใช้งานหรือความเร็วในการชาร์จ และวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับการเจาะลึกเชนซิงโปรและแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ CATL หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อรับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับ EV และแบตเตอรี่เพิ่มเติม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เราอยากฟังความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับความก้าวหน้าครั้งนี้จนกว่าจะพบกันใหม่ ขับขี่ปลอดภัย และมีพลังเสมอ